ตอนนี้ชีวิตของพี่หน่อแก้วเป็นยังไงบ้างคะ
พี่แก้วก็เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆก็ ทำดอกไม้บ้างก็ช่วยเครือข่ายบ้าง ค่ะทีมงาน ก็ดูนักกีฬาค่ะของจังหวัดราชบุรี
ก็ไปช่วยงานสังคมตลอด
จ้ะก็ <laughs> ช่วยตลอดนะคะตั้งแต่น้องมาหาพี่คราวนั้นนะคะก็ช่วยคือวิ่งไปวิ่งมาเวลาเราไปดูเขาบ้างถ้าใช้เวลาว่างถ้าเรากลับบ้านมีเวลาว่างก็ทำของตัวเองบ้าง มันเหมือนว่า เรารับผิดชอบตรงนี้แล้วอ่ะก็คือว่าเราเป็นตัวแทนแล้วก็ หน่วยงานเขาก็ไม่ค่อยจะเห็นความสำคัญเท่าไหร่กับคนพิการบางทีเขาก็เข้าไม่ถึง ตรงนี้เราก็เป็นทุกอย่างอ่ะพอพอเป็นตัวแทนคนพิการเราก็เป็นทุกอย่างให้กับคนพิการเพื่อนเครือข่ายทั้งประเทศใช่ไหมคะเวลาเขา อย่างเช่นว่า เราเนี่ยมีโอกาส ได้ไปสัมมนาแล้วก็ไปเก็บข้อมูลสิทธิ์ของคนพิการอย่างเงี้ย เราก็เอาประเด็นจุดที่ว่าเป็นหลักๆเราก็จะเอามาเผยแพร่ให้กับคนพิการก็ถ้าช่วยเขาได้อย่างหน่วยงานเขาสนับสนุนเรา ตอนนี้ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แล้วล่ะคือว่าก็จะบอกกับทีมงาน ถ้าหน่วยงานเห็นความสำคัญการทำงานของเราถ้าเขาสนับสนุนหรือว่า เห็นคุณค่าที่เราทำเพื่อคนพิการในจังหวัดแล้วก็ทั่วประเทศ เราก็ เรายินดีเรายินดีแบบว่าทำเท่าที่เรามีความสามารถทำได้แต่ถ้าเขาไม่สนับสนุนอะไรเราเราก็ไม่สามารถจะ แบบว่ามากกว่านั้นน่ะเราก็ค่อยๆแบบเป็นสัดส่วนไป
แล้วอาชีพการทำดอกไม้ของพี่นี่คือเราก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพชีพของเราอะเนาะคือพี่ชอบอยู่แล้วไง อย่างน้อยเราก็เก็บเอาไว้แล้วก็ทำแล้วก็แบบว่าถ้ามีโอกาส แบบว่าว่างจากเราไปช่วยเครือข่ายเสร็จเราก็นำไปขายเอาไปเอาไปจำหน่ายอะค่ะ
การทำ ดอกไม้ขายเงี้ยเป็นอาชีพของคนพิการเงี้ยในในสายตาพี่หน่อแก้วมองว่าดีไหมอะคะเพราะคนพิการหลายคนเขามองว่าเงินมันน้อยกว่าจะได้มันนานมันยากอะไรเงี้ยมันทำแล้วมันไม่ดี
คือว่าอาชีพแบบมันก็ดีทั้งหมดแต่แล้วแต่ว่า คนพิการแต่ละคนแล้วแต่ถนัดอะถนัดแต่ละบุคคลของคนพิการนะคะ ส่วนพี่ก็ ถนัดในด้านนี้คืออาชีพของดอกไม้เนี่ยจะว่าไปแล้วที่จริงแล้วมันมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราชอบด้วยคือพี่แก้วเป็นคนที่ว่าถ้าชอบอะไรแล้วแบบถ้ามันเกินความสามารถแล้วเราก็จะไม่ทำแต่ต้องลองทำก่อน แล้วก็ต้องต้องผ่านไปให้ได้อะพอมันประสบความสำเร็จเราก็ดีใจนี่ก็เป็นอาชีพของเรา คือบางคนเขาอาจจะถนัดในในในด้านสิ่งอื่นๆเหมือนเขามีพื้นที่อยู่แล้วเขาก็ ไปทำเกษตร ปลูกผักปลูกพืชหรือเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้นะถ้าเราคิดว่ามันเป็นอาชีพอะ ถ้าเราถ้าเราแบบว่าไม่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 ท้อนะคือว่าอาชีพมันเป็นอาชีพที่ว่า เราสามารถมันภูมิใจเนาะเวลาเราทำแล้วมันเป็นที่ว่าเราอะทำเองได้แล้วก็สามารถถึงจะไม่มากมายไม่ร่ำไม่รวยแต่ว่าเราก็ยังแบบว่าไม่ไม่ไม่เป็นภาระเนาะแบบว่าเงินตัวเนี้ยมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเราก็ภูมิใจค่ะ
ในในส่วนตัวของพี่หน่อแก้วคือการทำดอกไม้แล้วก็ตอนนี้ที่พี่เป็นอยู่ชีวิตพี่อ่ะมีความสุขแล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะก็ดีขึ้น เวลามีเวลาว่างพี่ก็ใช้ ทำดอกไม้
ค่ะ
พอเสร็จแล้วพอมันมีอะไรแบบว่าตรงไหนที่เรามองเห็นว่ามันจะเอาไปจำหน่ายได้
ค่ะ
แล้วก็เราก็นำดอกไม้ของเราอ่ะก็ไปจำหน่าย ถึงมันจะได้ไม่มากไม่น้อยแต่ว่ามันก็เป็นรายได้ที่ว่าเสริมให้มีชีวิตมีความสุขถ้าเรารู้จักนะคะรู้จักเก็บแล้วก็รู้จักใช้ค่ะ ชีวิตมันก็จะดีขึ้นตรงนี้ก็ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพี่ก็ยัง แบบว่ารายได้ตรงเนี้ยแบบว่าบางทีอ่ะพี่ก็ได้แบ่งแบ่งให้กับบางทีพี่ไปลงพื้นที่พี่ก็ไปเจอคนพิการ แล้วพี่ก็ เขาก็ชอบแบบว่าทำแบบเนี้ยเขาก็ยังไม่เป็นพี่ก็ยังแบบว่า ต่อยอดแบบว่าเหมือนก็ไปสอนเขาสอนเขาพอสอนเขาแล้วพี่ก็ยังแบ่งนะคะแบ่งอุปกรณ์ตรงเนี้ย ให้กับเขาเพื่อเขาอ่ะ ได้ไปทำพอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็เอาไปจำหน่ายเขาก็ได้เงินตรงนั้นพี่ก็ ตรงนั้นพี่ก็แบบว่าแบ่งให้เพื่อนไปแล้วให้แบบพี่ก็มีความสุขนะคะได้ช่วยเขาตรงนี้เราก็ขยายนะคะขยายแบบว่าได้บุญอีกต่อหนึ่ง แล้วก็ คล้ายๆว่าเออดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบ่งแบบว่าช่วยช่วยเหลือเพื่อนพิการด้วยกัน แล้วก็อยากจะ ให้คนพิการน่ะนะคะ หันมาสนใจ ในในด้านอาชีพที่ว่าหน่วยงาน หรือว่า ตรงไหนที่ว่าได้ได้ได้มีโอกาสอ่ะ เขาหยิบยื่นให้แล้วก็อยากจะให้คนพิการอ่ะ อดทน เอาไปทำแล้วอดทน อดทนอดทนแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นมีรายได้ให้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็แบบว่าชีวิตตัวเองอะค่ะให้ให้แบบว่าใช้ชีวิตว่าเออมีรายได้ของตัวเองนะแล้วมันมันมันภูมิใจ ว่าเรา เราทำของตัวเองแล้วมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็อยากจะฝากนะคะให้กับเพื่อนพิการน่ะ อดทนและขยัน ถ้าเราไม่ท้อถ้าเราไม่ท้ออาชีพทุกอาชีพ ถ้าเรามีโอกาส ก็ขอให้แบบว่าขยันหน่อยอดทนหน่อยก็จะเป็นรายได้ เลี้ยงตัวและนำพาตัวเราไปได้ดีค่ะแล้วก็จะดีขึ้นดีขึ้นถ้าเราไม่ท้อแล้วก็ ต้องขยันด้วยแล้วก็อดทนด้วยแล้วก็มีมานะแล้วก็ คล้ายๆว่า เสริมแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะคะส่วนพี่แก้วพอใจตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสพี่แก้ว มีตรงนี้แล้วพี่แก้วก็ดีขึ้นแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ คล้ายๆว่าไม่ไม่เครียดนะคะแล้วก็แบ่งเวลานะคะให้กับตัวเองแล้วก็รู้จักเก็บออม แล้วก็มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นนะคะขอบคุณมากๆค่ะ